สถานีสะพานปลาสถานีกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ วันนี้ กี้ จะไป สองที่นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปที่พระราชวังบางปะอินก่อนนะคะแล้วถ้าเกิดว่า เราสามารถที่จะทานรถไฟที่จะไปที่ลพบุรีได้กี้ก็จะขึ้นรถจากที่สถานีบางปะอินไปที่ลพบุรีได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันนี้น่าจะเป็นวันศุกร์แล้วนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยคือกี้จะไม่ออกไปไหนอยู่แล้ว ดังนั้นก็เดี๋ยว วันนี้เราไปที่บางปะอินกันก่อนนะคะ ดูซิว่าเราจะมีเวลาเหลือสักแค่ไหน ถ้าเกิดว่า ไปแล้วติดลมก็อาจจะไปที่พระราชวังบางปะอินที่เดียวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากที่นั่นเองเนี่ยก็ถ่ายรูปได้ไม่มากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีอยู่บางที่ที่เรายังเที่ยวไม่เสร็จนะคะ ที่บางปะอินเนี่ยเราเก็บข้อมูลไปได้ประมาณสัก 60% แล้วนะคะ แล้วก็อีก 40% ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพระตำหนักชั้นในที่อยู่ด้านใน ดังนั้นเดี๋ยววันนี้อาจจะได้แค่ภาพ แต่วิดีโอจะได้แค่ไหน เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่พระราชวังบางปะอินค่ะ สวัสดีค่ะ